ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม ได้เดินทางไปจังหวัดอุดรธานี นายคันชิตสกลคลัง พนักงานธนาคารกสิกรไทย ได้มาหาและบอกกับท่านว่า ตัวเขาป่วยเป็นโรคปวดท้องมาเป็นเวลานาน เวลานี้ก็ยังปวดอยู่ รักษาตัวหมดเงินมามากแล้ว ขอให้คุณแม่รักษาให้ คุณแม่จึงสั่งในขณะนั้นว่า อย่าปวด ให้หายปวดเดี๋ยวนี้ แล้วก็ถามนายคันชิตว่า หายปวดหรือยัง นายคันชิตบอกว่าหายปวดแล้ว ท่านจึงสั่งว่า คืนวันนี้ก็อย่าปวด เพราะนายคันชิตบอกว่า เวลากลางคืนปวดจนไม่ได้นอนทุกคืน ครั้นเช้าวันรุ่งขึ้น นายคันชิตมาบอกว่าเมื่อคืนนี้ไม่ปวดเลย นอนได้สบายตลอดคืน ตอนเช้าคุณแม่บุญเรือนได้ไปอธิษฐานให้แก่ประชาชนที่วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี มีประชาชนนำน้ำปูนไพรพริกไทยสาคู มาให้คุณแม่อธิษฐานอย่างคับคั่งทุกวัน มีคนหลังโกงคนหนึ่ง เดินต้องใช้ไม้เท้าค้ำ ได้มาหาคุณแม่ คุณแม่ได้สั่งต่อหน้าประชาชนเป็นจำนวนมากว่า ให้ทิ้งไม้เท้า ชายคนนั้นก็ขว้างไม้เท้าทิ้ง ท่านสั่งให้ยืนตรงๆ ชายคนนั้นก็ค่อยๆยืด ค่อยๆยืดตัวแล้วก็ยืนตัวตรงได้ ท่านสั่งให้เดิน ชายคนนั้นก็เดินตัวตรงได้ ท่านสั่งให้วิ่ง ชายคนนั้นก็วิ่งได้ แล้วก็หายเดินกลับบ้านได้อย่างเช่นคนปกติ มีหญิงจีนอีกคนหนึ่ง เป็นภรรยาจีนขายทองอยู่ในตลาด ได้มาหาคุณแม่แล้วบอกว่า เป็นโรคปวดศีรษะมาหลายปีแล้ว ตอนบ่ายๆปวดมากทุกวัน ท่านจึงถามว่า แล้วเวลานี้ปวดไหม หญิงคนนั้นบอกว่าปวดมาก ท่านจึงชี้มือแล้วสั่งว่า ให้หยุดปวดเดี๋ยวนี้ แล้วบอกว่าให้ตั้งใจนึกให้หายปวด หญิงคนนั้นบอกในขณะนั้นว่าหายปวดแล้ว ท่านจึงสั่งว่า ต่อไปก็ไม่ให้ปวด หญิงคนนั้นก็หายปวดหัว กลายเป็นคนปกติกลับบ้าน ต่อมามีเด็กบุตรจีนพ่อค้าในตลาดจังหวัดอุดรธานีมาหาท่าน มือแปรกำไม่ได้สามปีแล้ว ท่านจับบีบอยู่ครู่หนึ่งแล้วบอกให้กำ เด็กนั้นก็กำมือได้เหยียดได้เช่นคนดีๆ ชาวอุดรธานีเห็นอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของอุบาสิกาบุญเรือน ต่างเคารพนับถือมาก มีคนมาหาเป็นจำนวนมากทั้งกลางวันและกลางคืน